สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอะตอมและก็ช่างเสียบปลั๊ก และวันนี้นะคะอะตอมมาพร้อมสมาร์ทวอทช์อีกเช่นเคยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Aolon Curve เป็นสมาร์ทวอทช์ที่ราคาสบายกระเป๋าอย่างแน่นอนใครกำลังหาสมาร์ทวอทช์อยู่นะคะ ตัวเลือกตัวนี้นะคะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะราคาหลักร้อยเท่านั้นค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะอะตอมจะมาทดสอบให้ทุกคนดูนะคะ แล้วใช้ฟีเจอร์ตัวไหนได้บ้าง ฟีเจอร์สุขภาพมีไหมนะคะ เดี๋ยวไปหาคำตอบให้ทุกคนเลยค่ะ มาถึงช่วง unbox กันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกที่เราจะได้ก็เป็นตัวสมาร์ทวอทช์แบบนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าน้ำหนักเบามากค่ะ เพียง 45 กรัมเท่านั้นนะคะ เวลาใส่ก็คือสามารถออกกำลังกายได้สบายๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในกล่องเขาก็จะให้คู่มือการใช้งานมาแบบนี้เลย และแถมตัวนี้นะคะ ก็ใช้งานคู่กับแอปพลิเคชันได้อีกด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะได้สายชาร์จแม่เหล็กมาอีกด้วยค่ะ เป็นสายชาร์จโดยเฉพาะของเขาเลย และวันนี้นะคะ สีที่อะตอมเลือกมาก็เป็นสีดำแบบนี้เลย แต่ว่าแต่ละสีก็มีความแตกต่างกันไปนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีเลย เราสามารถเลือกซื้อได้ตามสไตล์เราเลยค่ะมาดูที่ดีไซน์กันบ้างค่ะสำหรับหน้าจอตัวนี้นะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเขามีความโค้งแบบ 3D นะคะ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาใส่ไปในข้อมือเนี่ยก็จะโค้งรับข้อมือเราพอดีเลย นอกจากนี้นะคะ หน้าจอที่เขาให้มาอยู่ที่ 2.01 นิ้วค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ให้หน้าจอใหญ่มาแบบสะใจแน่นอน หน้าจอตัวนี้นะคะเป็น TFT แบบ HD ด้วยค่ะ แต่ก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่ามันก็อาจจะไม่ได้คมชัดและสีสันเท่า AMOLED แต่ก็สู้แสงได้ในระดับหนึ่งค่ะทุกคน ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสว่าต้องคมชัดเท่า AMOLED มากตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เหมือนกันค่ะ และบริเวณด้านข้างนะคะ ปุ่มเขาจะมีเพียงปุ่มเดียวก็คือปุ่มเม็ดมะยมตรงนี้เลยค่ะ เวลาเราเลื่อนเมนูนะคะ ก็จะได้สะดวกมากขึ้น และในส่วนของสายนะคะ สายที่ให้มาก็จะเป็นสายซิลิโคนแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะกันเหงื่ออย่างแน่นอน ใครสายออกกำลังกายนะคะ ก็ใส่สายตัวนี้ได้เลย ตัวนี้นะคะก็เปลี่ยนสายได้เช่นกันค่ะ ขนาดสายอยู่ที่ 22 มิลลิเมตรนั่นเอง ในส่วนด้านในนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์ของเขาแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเซ็นเซอร์ของเขาไว้ตรวจจับสุขภาพของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะทุกคนและในส่วนของแอปพลิเคชันนะคะ ตัวนี้ใช้ควบคู่กับ DaFit นั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ สิ่งแรกที่อะตอมจะพามาดูนะคะ นั่นคือการนอนหลับค่ะ ตัวนี้สามารถวัดการนอนหลับได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาก็จะดูได้เลยว่าเราหลับลึกเท่าไหร่ นอนหลับไม่สนิทหรือเปล่า หรือว่าการเคลื่อนไหวของดวงตาเราเนี่ย มันมีการเคลื่อนไหวหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตื่นเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะให้เป็นกราฟมาเลยค่ะทุกคน ตัวนี้ก็ทำได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ในเรื่องการนอนหลับเนี่ย เขาก็ให้คะแนนคุณภาพการนอนหลับมาด้วยค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะวิเคราะห์ต่างๆนะว่าเรานอนเร็วไหม ตื่นเช้าหรือเปล่านะคะ เทียบ 90 11% นอนหลับน้อยนะ ตัวนี้เขาก็จะมีวิเคราะห์ต่างๆเป็นกราฟให้เราหมดเลยค่ะ มาดูที่เมนูหลักกันบ้างนะคะ กิจกรรมเนี่ย ตัวนี้สามารถดูได้เลยว่าวันหนึ่งเราเดินเยอะหรือเปล่า ซึ่งเขาก็จะบอกเป็นเมตรนะคะ แล้วก็กิโลแคลอรี่นั่นเอง และก็ระยะเวลานะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะวิเคราะห์เป็นกราฟให้เช่นกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็เป็นการเต้นของหัวใจค่ะ เขาก็วัดได้แบบเรียลไทม์เลย นอกจากนี้ก็จะเป็นความอิ่มตัวออกซิเจนในเลือดค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะก็ดูได้เช่นกันค่ะ และอีกโหมดนึงนะคะก็คือโหมดความเครียดนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าให้มาหรือเปล่าตัวนี้ให้มาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้ก็สามารถดูความเครียดของเราได้แบบเรียลไทม์ได้เช่นกันค่ะ และตัวนี้นะคะก็สามารถกรอกน้ำหนักไปได้ค่ะ แล้วก็บันทึกน้ำหนักของเรานะคะ เขาก็จะดูค่า BMI ให้นั่นเอง และที่เพิ่มเติมมานะคะ ก็จะเป็นเตือนการดื่มน้ำนั่นเองค่ะ เราก็สามารถบอกได้ว่าวันนี้นะคะ เรากินน้ำไปเท่านี้แล้ว เราก็เพิ่มได้เลยค่ะทุกคน นอกจากนี้นะคะ ตัวแอปยังมีฟีเจอร์โปรแกรมการออกกำลังกายให้เราอีกด้วย ก็คือเลือกใช้งานได้เลยค่ะ และมาในส่วนของตัว setting กันบ้างนะคะ ถ้าใครอยากเปลี่ยนหน้าจอ wallpaper ก็สามารถเลือกเพิ่มเติมบริเวณนี้ได้เลย มีหน้าจอให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ใครชอบแบบไหนนะคะ ทุกคนก็คือสามารถเลือกได้เลยสำหรับตัวนี้นะคะก็สามารถรับการแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดียผ่านโทรศัพท์ของเราได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะ Line Facebook นะคะ IG ที่เราล็อกอินไว้ เราก็ดู noti ได้แบบเรียลไทม์เลย ไม่ต้องยกโทรศัพท์ขึ้นมาบ่อยๆนะคะ นอกจากนี้การเชื่อมต่อตัวนี้นะคะ คู่กับแอป DaFit อย่างที่อะตอมบอกเนี่ย สามารถเชื่อมต่อได้ผ่านบลูทูธเลยนะคะ เราโหลดแอปพลิเคชัน DaFit ได้ทั้งใน iOS และ Android ค่ะ หลังจากนั้นเราเปิดบลูทูธแล้วก็หา Aolon Curve เลยค่ะทุกคน เชื่อมต่อได้ง่ายมากๆค่ะและนอกจากนี้นะคะตัว Aolon Curve เนี่ยก็สามารถรับสายแล้วก็โทรออกผ่านนาฬิกาได้เลยค่ะทุกคนคือเก๋มากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะ และนี่ค่ะทุกคนเราสามารถ test ผ่านตัวนาฬิกาได้เลยสำหรับฟีเจอร์ตัวนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าให้มาแบบแน่นๆเช่นกันค่ะ นี่นะคะอย่างแรกก็จะเป็นการวัดความเครียดค่ะ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย นอกจากนี้นะคะ เราก็ดูได้เลยค่ะว่าอัตราการเต้นของหัวใจเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็คือวัดได้แบบเรียลไทม์เช่นกัน นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ก็ยังวัด SpO2 ผ่านนาฬิกาได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็อ้างอิงในเรื่องสุขภาพได้ในระดับหนึ่งเลย และที่ชอบมากๆนะคะ เป็นการวัดการนอนหลับนั่นเองใครมีปัญหาการนอนหลับนะคะ ก็สามารถใส่สมาร์ทวอทช์ตัวนี้นะคะ แล้วก็ดูการนอนของตัวเองได้ว่านอนหลับได้ดีหรือเปล่า มาที่โหมดการออกกำลังกายกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ได้มาถึง 128 โหมดเลยค่ะทุกคนถือว่าให้มาแบบแน่นๆนะคะใครสายวิ่งสายฟิตเนสต่อยมวยนะคะตัวนี้ก็ถือว่าให้กีฬามาเยอะเหมือนกันเราสามารถเลือกใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยแต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าสำหรับตัวนี้เนี่ย Aolon Curve Smartwatch อาจจะไม่ได้มี GPS ให้ทุกคนนะคะซึ่งถ้าเราต้องการวิ่งเนี่ยก็อาจจะจับได้เพียงแค่ระยะทางแคลอรี่นะคะระยะเวลาประมาณนี้เลยซึ่งการใช้งาน GPS ไม่มีแล้วนะคะแล้วก็ใช้เป็นโหมดกีฬาแทนแบบปกตินะทุกคนก็จะจับอะไรแบบนั้นแทนค่ะนอกจากนี้นะคะเราก็จะได้ดูข้อมูลต่างๆที่เราออกกำลังกายไปผ่านแอปพลิเคชัน DaFit ได้เลยแล้ววันนี้นะคะตอมทดสอบมาเป็นการเล่นฟิตเนสให้ทุกคนดูค่ะสำหรับตัวนี้นะก็รู้สึกว่าใส่ไปแล้วก็ค่อนข้างเบาเลยเราสามารถใส่ออกกำลังกายได้อย่างง่ายๆเลยแถมสายที่เขาให้มานะคะก็เป็นสายซิลิโคนอีกด้วยเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราออกไปเนี่ยก็รู้สึกเบามากค่ะไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะคะหน้าจอใหญ่นะคะดูได้ชัดเลยทุกคนเวลาที่เราเล่นเวทไปนะคะเราก็สามารถดูข้อมูลต่างๆผ่านนาฬิกาได้เลยเพราะฉะนั้นนะคะใส่ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเลยค่ะกับราคาหลักร้อยนะคะแต่ได้หน้าจอที่ใหญ่ขนาดนี้มานะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลเราก็ยังเห็นได้ชัดอยู่ในขณะที่ออกกำลังกายนั่นเองค่ะและสำหรับ Aolon Curve ตัวนี้นะคะก็ได้การกันน้ำมา IP68 นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้สามารถกันน้ำลึกได้ 1.5 เมตรในระยะเวลา 30 นาทีนั่นเองค่ะแต่ถ้าใครใช้ Adventure มากๆนะคะตัวนี้อาจจะไม่เหมาะนิดนึงค่ะทุกคนเพราะเขาไม่สามารถดำน้ำได้ลึกมากขนาดนั้นนะคะเน้นว่ายน้ำขำๆอะไรอย่างนี้ดีกว่าค่ะทุกคนน้ำทะเลก็อาจจะยังไม่เหมาะนะคะมาในเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้ก็ได้แบตเตอรี่มาถึง 300 มิลลิแอมป์นะคะเพราะฉะนั้นเขาเคลมเลยค่ะว่าใช้งานได้สูงสุด 15 วันนะคะทุกคนและถ้าเปิดทุกอย่างแบบอะตอมนะคะก็คือเปิดแจ้งเตือนเปิดการวัดแบบเรียลไทม์นู่นนี่นั่นนะคะตัวนี้จะอยู่ได้ประมาณ 4-6 วันก็ถือว่าแบตนะคะก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะทุกคนถ้าเราไม่ได้ใช้งานอะไรหนักมากนะคะตัวฟีเจอร์ที่เขาให้มาก็ค่อนข้างครบแหละทุกคนสำหรับ Aolon Curve ตัวนี้นะคะได้ในราคา 397 บาทค่ะอะตอมกดมาในช่วง flash sale นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ขายดีในแอปส้มเหมือนกันนะคะอยากให้ทุกคนลองไปกดเล่นดูได้ค่ะเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่ค่อนข้างขายดีเหมือนกันในแอปส้มนะคะสำหรับตัวนี้นะคะถ้าใครอยากลองเดี๋ยวอะตอมลองสรุปข้อดีให้ทุกคนฟังกันก่อนเลยอย่างแรกนะคะตัวนี้สามารถใช้งานคู่กับแอปพลิเคชัน DaFit ได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะดูข้อมูลทุกอย่างสุขภาพของเราทุกอย่างผ่านแอป DaFit ได้เลยค่ะนอกจากนี้นะคะในเรื่องหน้าจอเนี่ยได้มาถึง 2.01 นิ้วเลยค่ะทุกคนเป็นหน้าจอโค้งรับข้อมือแบบ 3D อีกด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นหน้าจอ TFT แบบ HD นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะฟีเจอร์สุขภาพก็ให้มาแบบครบๆเลย ถ้าใครอยากวัดสุขภาพในเบื้องต้นนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ยังรับสายได้อีกด้วยค่ะ ทุกคนเราสามารถคุยโทรศัพท์ผ่าน Smartwatch ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้รองรับภาษาไทยอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องการใช้งานก็จะง่ายไปเลย มาที่ข้อสังเกตกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของ GPS นะคะ ที่ตัวนี้เขาไม่ได้ให้มา แต่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะคะ กับราคาคุณภาพตามราคาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้โหมดสุขภาพนะคะ โหมดออกกำลังกายในโหมดอื่นได้เลยแทน GPS นะทุกคน ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่อง GPS นะคะ ก็อาจจะต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การวัดฟีเจอร์สุขภาพ เราก็สามารถวัดได้เพียงเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถอ้างอิงทางการแพทย์ได้แบบ 100% นะทุกคน เป็นการวัดเบื้องต้นนะคะ ในเรื่องการรองรับภาษาไทยนะคะ ถ้าเราใช้สมาร์ทวอทช์แล้ว setting เป็นภาษาไทยนะคะ อาจจะมีคำแปลกๆให้เราได้เห็นอยู่บ้างค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานฟีเจอร์นะคะทุกคน อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่อาจจะเป็นข้อสังเกตสำหรับอะตอมนั้นคือเรื่องหน้าจอค่ะสำหรับตัวนี้ได้เป็น TFT HD เวลาคนที่ใช้ AMOLED มาอาจจะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าหน้าจอสีสันอาจจะไม่ได้คมชัดเท่า AMOLED นะคะทุกคน สรุปเลยนะคะสำหรับ Aolon Curve Smartwatch ตัวนี้ในราคา 397 บาทนะคะ ถ้าใครถูกใจอยากไปลองใช้กันอะตอมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เหมือนเดิมเลยค่ะ และวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อะตอมด้วยนะคะทุกคน แล้ววันนี้อะตอมก็ต้องลาไปก่อนค่ะ ช่างเสียบละบ๊ายบาย